Mm kay. F O O B พ ah ุดอาหาร P I C C A พิซซ่าพิซ e ซ่า L A T E R ว่าเธอหนา มไอเคมิวนมอีจีอใครเจยูไอซจุดน้ำผลไม้ A, but